Tobey Marshall อดีตนักแข่งรถ ซึ่งเป็นเจ้าของอู่รถ Marshall Performance Motor ของบิดาผู้ล่วงลับใน Mount Kisco รัฐนิวยอร์ก ซึ่งเขาและเพื่อนๆ ปรับแต่งรถสมรรถนะสูง เขาและลูกทีมพยายามดิ้นรนเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีในการเข้าร่วมการแข่งขันบนท้องถนนหลังเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง หลังการแข่งขันดีโน่ บรูสเตอร์ อดีตคู่แข่งของ Tobey เกณฑ์พวกเขาให้ช่วยสร้าง Ford Shelby Mustang ที่หายาก ซึ่งเคยขับโดยคาร์โลเชฟบี้ผู้ล่วงลับไปแล้วเพื่อแลกกับ 25% ของรายได้จากการขายรถยนต์ Mustang ที่เสร็จสมบูรณ์จะถูกจัดแสดงเพื่อประมูลในงานปาร์ตี้ในนิวยอร์กซิตี้ Tobey และดีโน่พบกับจูเลียนายหน้าซื้อขายรถยนต์ชาวอังกฤษของบิล อินสแกรม ลูกค้าของบิล อินสแกรมต้องการซื้อรถ หากพวกเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าจะสามารถขับได้มากกว่า 230 ไมล์ต่อชั่วโมง ตามที่ Tobey กล่าว แม้จะมีการคัดค้านของดีโน่ แต่ Tobey ก็นำมัสแตงไปที่สนามแข่งในท้องถิ่น และขับได้สำเร็จด้วยความเร็ว 234 ไมล์ต่อชั่วโมง ทำให้อินแกรมตกลงจะซื้อด้วยราคา 2.7 ล้านเหรียญ ดีโน่โกรธที่ Tobey ไม่เชื่อฟังคำสั่งของเขา ท้า Tobey และพีทเพื่อนของเขาให้เข้าร่วมการแข่งขัน หลังจากที่พีทบอกดีโน่อย่างตรงไปตรงมาว่าทุกคนรู้ว่า Tobey เป็นคนขับที่ดีกว่าเขา ดีโน่เสนอที่จะสละส่วนแบ่งการขายมัสแตงทั้งหมดของเขาหาก Tobey ชนะ มิฉะนั้น Tobey จะต้องริบส่วนแบ่งกลับมา เขาท้าให้แข่งกับรถคูนิเซกอากิระอาที่นำเข้าอย่างผิดกฎหมาย 3 คันของลุงของเขาจากยุโรป การแข่งขันเป็นไปด้วยดี แต่พอเกือบจะถึงเส้นชัย ดีโน่ตระหนักว่าเขากำลังจะพ่ายแพ้ จงใจชนรถของพีทระหว่างข้ามสะพานส่งมันลงไปข้างล่างจนรถลุกเป็นไฟ พีทไม่สามารถหนีออกมาได้ พีทถูกไฟคลอกตาย ดีโน่หายตัวไปจากที่เกิดเหตุ ขณะที่ Tobey รับโทษจำคุก 2 ปีในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ซึ่งไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าดีโน่อยู่ที่นั่น หลังจากที่เขาได้รับทัณฑ์บน Tobey ก็ออกเดินทางเพื่อล้างแค้นให้กับการตายของพีท เขายืมรถมัสแตงของอินแกรมเพื่อเข้าสู่เดอเลออน ซึ่งเป็นการแข่งรถที่แปลกใหม่จัดโดยราชาผู้ลึกลับ ตามเงื่อนไขอินแกรมต้องการให้จูเลียไปกับ Tobey ขณะที่ Tobey กำลังขับมัสแตงทั้งคู่มีเวลา 45 ชั่วโมงในการไปถึงซานฟรานซิสโกก่อนเริ่มการแข่งขัน ในดีทรอยต์พวกเขาทำการไล่ล่าระหว่างรัฐกับตำรวจรัฐมิชิแกน และอัปโหลด footage วิดีโอลงอินเทอร์เน็ต ดีโน่เสนอ Lamborghini Sesto Elemento ที่หายากของเขาให้กับใครก็ตามที่สามารถหยุด Tobey ไม่ให้เข้าสู่การแข่งขันนี้ได้ ทำให้กลุ่มคนขับรถบรรทุกไล่ตามมัสแตงไปด้วย คนขับรถบรรทุกซุ่มโจมตีโทบี้และจูเลียในยูทาห์ทำให้พวกเขาต้องออกจากถนนและกำลังจะเสียท่า มาเวริกสมาชิกลูกทีมของโทบี้ปรากฏตัวในเฮลิคอปเตอร์ทหารที่ถูกขโมยมาจาก National Guard และบรรทุกมัสแตงกลางอากาศไปให้ลูกทีมของโทบี้ที่บอนนิวิลซอสเฟรดซึ่งทำให้ตัวเองถูกจับในกระบวนการนี้ โทบี้และจูเลียไปถึงโรงแรมมาร์คฮอปกินในซานฟรานซิสโกเพื่อลงทะเบียนการแข่งขัน แต่บนถนนโนบฮิลรถลากคันหนึ่งพุ่งเข้าชนมัสแตงอย่างจังทำลายรถจูเลียและโทบี้บาดเจ็บ จูเลียต้องเข้าโรงพยาบาล โทบี้จึงได้นัดพบกับแอนนิต้าคู่หมั้นของดีโน่อดีตแฟนสาวของเขาและพี่สาวของพีทด้วยความสิ้นหวังที่จะได้รถอีกคันสำหรับการแข่งขัน หลังจากค้นพบว่าดีโน่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพีท แอนนิต้าจึงให้โทบี้ทราบตำแหน่งของคูนิเซกอากิล่าอาสีแดงอีกคันที่ซ่อนอยู่ของดีโน่ซึ่งโทบี้และสมาชิกทีมโจไปเอามันมา โทบี้พบกับจูเลียที่โรงพยาบาลในซานฟรานซิสโกและสารภาพความรู้สึกที่มีต่อเธอด้วยการจูบทำให้เธอรู้ว่าเขามีรถที่เร็วและนี่สำหรับพีท เช้าวันรุ่งขึ้นโทบี้เซอร์ไพรส์ดีโน่ด้วยการปรากฏตัวในรถคูนิเซกที่ดีโน่ขับชนพีทตายและคืนแหวนหมั้นของแอนนิต้าให้เขา นอกจากแลมโบกินีของดีโน่และคูนิเซกแล้วยังมีรถยนต์ของนักขับอื่นๆที่เข้าร่วมรายการอีกด้วย แมคลาเรน P1 ของเท็กซัสไมค์ GTA Spano ของจอห์นนี่วี เซเลน S7 Twin Turbo ของกูส บูกาติเวรอน 16.4 Super Sport ของพอล ในการแข่งขันที่ตามมาบนทางหลวง Pacific Coast Highway นักแข่งและเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนทางหลวงแคลิฟอร์เนียได้ชนกันทีละคัน โดยปล่อยให้โทบี้และดีโน่แข่งกันแบบคู่กัน ดีโน่พยายามที่จะชนโทบี้แบบเดียวกับที่เขาฆ่าพีทแต่โทบี้หลบหลีกทำให้ดีโน่เสียหลักจนรถพลิกตลบ โทบี้ช่วยดีโน่จากซากรถก่อนที่มันจะระเบิด จากนั้นเขาก็ขับรถวิ่งเข้าเส้นชัย ทั้งสองถูกตำรวจจับกุมในเวลาต่อมา โดยดีโน่ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมพีท 178 วันต่อมา โทบี้ได้รับการปล่อยตัวและจูเลียมารับเขาที่นอกประตูเรือนจำในรถฟอร์ดมัสแตงปี 2015 ทั้งคู่ขับรถไปที่เรือนจำในยูทาห์ที่ซึ่งมาดริกจะได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดเนื่องจากมีพฤติกรรมที่ดี